เอ้ยกากะดึงผมนะหนูทำไม กากะ เราคุยกันหน่อยนะ อ้า อากะ อ้า คุยกันแล้ว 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 เรามาคุยกันหน่อยนะพี่สาวมาถ่ายวิดีโอกันแล้วหนูชื่ออะไรคะ
หมู
หนูชื่ออะไร
หมู
ไม่ใช่ชื่อลิสาสิ กาก้ากินบีบีนะนุชบอก เฮ้ย
ปากาปิเกบีนะนุช
เฮ้ย เฮ้ย ไม่กินนะครับ ไม่กินนะ
ไม่กินนะ
ไม่กินนะคะ
ไม่กินนะคะ
ไม่กินนะ
ไม่กินนะ
เบื่อ เอ๊ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะ